ก็เนียนเลยนะครับ อาหารของผมสองคนในเย็นนี้ ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็กินกับข้าว โอ้ย ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม JomYoot แล้วก็ตาลอีกแล้ว โอ้โห ตาลกับผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันมานานเลยนะครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ตาลกับผมก็อยู่ ณ ป่าไผ่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมันถูกไฟไหม้อะไรหมดแล้วนะครับ ก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงจักจั่นที่ร้องนี่นะครับ กำลังร้องนี่เลย ก็หมายความว่าเข้าสู่หน้าแล้งอย่างเต็มตัวนะครับ ตอนนี้ ก็จักจั่นพวกนี้เนี่ยมันจะร้องช่วงที่โอ้โหใกล้ๆสงกรานต์อะไรพวกนี้นะครับ ช่วงเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 นี้ 3 เดือนนี้นะครับ ก็สื่อถึงว่าโอ้โหหน้าแล้งของประเทศไทยนะครับ นี่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ก็ซึ่งจะมีพวกจักจั่นนี่ร้องเป็นทุกปีเลย เป็นในช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้ตาลกับผมเนี่ยมันจะมาสร้างที่พักหรือว่าจะมาทำอาหารกินกันบนเขานี้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยถูกไฟไหม้หมดแล้ว แต่บริเวณข้างๆเนี่ยยังไม่ถูกไฟไหม้นะครับ รู้สึกว่าไฟเนี่ยมันจะไหม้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 แล้วก็มาถึงแค่บริเวณตรงนี้ แล้วก็หลังจากนี้ไปตรงนู้นนะครับ มันก็ไม่ไหม้อีกเลย แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ น่าจะมืดพอดีแล้วก็เลยไหม้มาถึงนี่ก็เลยอาจจะหยุดนะครับ เพราะกลางคืนนี่มันมีความชื้นนะครับ ก็วันนี้ตาลกับผมเนี่ยจะมานอนบริเวณนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งพวกผมเนี่ยจะนอนข้างๆนี้เพราะว่าข้างบนยอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะลมมันจะหนาวครับเวลากลางคืน ก็เลยต้องมาแอบๆอยู่ฝั่งนี้ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีลมแรงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลมมันสงบนิ่งมากครับ ก็มันจะมีลมเอื่อยๆด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าลมจะแรงหรือเปล่าในค่ำคืนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยรอดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวตาลกับผมเนี่ยจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เลย เพื่อทำที่พักนะครับ เพราะว่าเลือกตรงที่ที่ไฟไหม้แล้วดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเอาตรงที่ไฟไม่ไหม้เนี่ย มันจะอันตรายกลัวพวกตะขาบอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยต้องเลือกที่ตรงนี้เลย ก็คืนนี้จะนอนพื้นนะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวตาลผมไปตัดไม้ไผ่มาล้อมๆล้อมๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็ก่อไฟทำอาหารกินกันแค่นี้นะครับ นี่เลยก็ตาลตัดได้ไม้ไผ่กองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ผ่าแล้วก็เอาเหลาแล้วก็เอามาล้อมที่นอนนะครับ ก็ที่นอนของผมสองคนเนี่ยง่ายๆเลยในคืนนี้ ก็นี่เลยผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่มันไม่ไหม้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหใบไม้เยอะมาก แล้วก็ฝั่งที่ไหม้เนี่ยจะอยู่ตรงที่พักของผมสองคนตรงนี้เลย นี่เลย เห็นดำๆตรงนี้นะครับ พวกคราบขี้เถ้าอะไรพวกนั้นเลย ที่พักของผมก็อยู่ตรงเป้ที่วางไว้นี่นะครับ จะสร้างไว้ตรงนี้เลย ก็เลือกที่ว่ามันไม่รกนะครับ เพราะถ้าที่รกๆแบบนี้ เหมือนฝั่งนี้ครับต้องสร้างยกพื้นนะครับแต่ถ้า มันไม่รกเหมือนฝั่งที่มีเป้อยู่เนี่ยสามารถ ใช้พวก ถุงนอนอะไรปูนอนได้เลย ก็ต้องก่อไฟไว้ข้างหน้าด้วยนะครับเพื่อที่จะ กันด้วย ก็ตอนนี้ตาลก็เริ่มผ่านะครับผ่าเป็นสองซีกสองซีกแบบนี้เลย ตอนนี้ตาลกับผมเนี่ยโอ้โหก็ผ่าไม้ไผ่แล้วก็เหลาให้แหลมๆเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาปักกันว่า จะเอากว้างยังไงนะครับ เอากว้างแค่2คนนอนพอแล้วนะตาลเนาะ แค่บริเวณ ตรงนี้1คนตรงนี้1คนนี้แค่นี้แหละ ปักเป็นแนวนั้นเลย
อันนี้เอาแนวหัวนะ
เพราะมันชันไงถ้าขึ้นข้างบนหน่อย ตรงนี้นอนลับๆไปข้างล่างหน่อย เป็นแนวก่อนเดี๋ยวค่อยเอา ทุบอีกรอบนึงให้มันแน่น ก็ตอนนี้ตาลกำลังตอกตัวสุดท้ายนะครับก็ที่พักของผมสองคนง่ายๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวจะเอาผ้า ฟลายชีทนะครับ มุงข้างบนด้วยให้เป็นหลังคานะครับแล้วก็จะก่อไฟทำกับข้าวกินกันแล้ว พอตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะครับเพราะว่า อยู่ฝั่งนี้ตาลกับผมเนี่ยอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับก็เลยจะมีแสงแดดอยู่ แต่อีกสักครู่นึงเนี่ยก็จะ ลับขอบฟ้านะครับพระอาทิตย์ ก็หลังจากที่ตาลกับผมเนี่ย สร้างที่พักครับโอ้โหก็ง่ายๆเลยเอาไม้ไผ่ ล้อมๆข้างๆนะครับแล้วก็กาง ผ้าฟลายชีทเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มาทำอาหารกินกันก่อน เดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดๆก่อนนะครับแล้วเรามาทำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกับข้าวกัน ก็วันนี้ผมเอาหม้อสนามมาด้วย ต้มน้ำให้เดือดๆแล้วก็เดี๋ยว เอาบะหมี่เทลงไปนะครับแล้วก็ฝาปิดแล้วก็โอ้โหน่าจะกินได้ สอดไม้ไผ่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็เอาไปต้ม การต้มเนี่ยผมจะถือไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าหม้อนี้มันร้อนไวมากแป๊บเดียวมันก็ไหม้แป๊บเดียวมันก็ เดือดแล้วนะครับ ก็ไฟตอนนี้ ผมหนักมากด้วย โหผ่านไปไม่ถึง5 นาทีครับโคตรเดือดเลย เดี๋ยวทุกคนดูเลยดูให้ตาลให้เขาดูหน่อย กำลังเดือดเลยโอ้โหเอาออกมาปุ๊บไม่ค่อยเดือดแล้ว ถือว่าร้อนสุดๆนะครับควรออกเลย โอเคตอนนี้เราก็มาใส่ หมี่กึ่งสำเร็จรูปกัน แล้วก็เราจะไม่ต้มแล้วนะครับเราจะ เอาเทใส่แล้วก็เอาฝาปิดไว้ โอ้ยอย่าไปแตะเด็ดขาดนะครับมือจับหม้อนี้มันมืออาจจะ นั่นได้ถลอกลอกได้นะครับไฟมันร้อนมาก มีกัน3ห่อเลย2คนหมดไหมตาลหมดอยู่เนาะ ไม่มีผักไม่มีอะไรใส่เลย เพียวๆอย่างนี้แหละแล้วก็กินกับข้าวเอา โดยข้าวเนี่ยตาลกับผมก็ห่อมาแล้วนะครับ ก็ฝาปิดเลย ประมาณ 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวก็ได้กิน ก็เนียนเลยนะครับอาหารของผม2คนในเย็นนี้ ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็กินกับข้าวนะครับ ก็ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วโอ้โหรสต้มยำกุ้งซะด้วย นี่เลย น่าจะอร่อยสุดๆนะครับกินในป่าแบบนี้ โอ้แซ่บเอาเรื่องนะครับ ก็ผมสองคนเนี่ยโอ้ย เกือบเหยียบข้าวเลย ก็เลือกที่จะก่อไฟที่ห่างที่พักนะครับเพราะว่า ตอนนี้อากาศมันร้อนแล้วก็กลัวมันจะมาลามติดใส่พวกผ้าไฟซีดแล้วก็พวกเชือกนะครับมันจะขาดได้ ก็เลยคืนนี้เนี่ยต้องก่อไฟไกลๆหน่อย ช่วงเย็นๆแบบนี้เนี่ยมันไม่มีนกร้องไม่มีเสียงอะไรนะครับ พวกจักจั่นที่เมื่อกี้มาตามผมมาถึงเนี่ยร้องๆตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว เพราะใกล้จะมืดแล้วนะครับ จะร้องทีก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าๆหรือว่าพรุ่งนี้สายๆนะครับ เป็นไงตาลอาหารอร่อยไหม
โอ้อิ่มมากนะ
มากเลยใช่ไหม
สุดยอดเลย
ผมก็อิ่มมากเลยเนี่ย
ข้าวหมดถุง
ของผมนี่เหลือหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ นี่เลยกับขวดน้ำ นี่ดูในหม้อเลยผมไม่เหลือนะครับ หมดเลย ก็นี่เลยที่พักของผมสองคน มันง่ายๆแบบนี้เลยคืนนี้ นะครับผ้าใบชีทคลุมข้างบน ก็บริเวณรอบๆเนี่ยผมไม่เห็นวิวไม่เห็นอะไรเลยนะครับป่าไผ่ทึบมาก มีแต่ยอดไผ่นะครับอยู่ตรงนี้ก็น่าจะหลบลมได้อยู่นะครับในค่ำคืนนี้ ก็ตอนนี้นะครับหลังจากตานผมกินข้าวเสร็จเนี่ยรู้สึกว่าจะมีฝนตกนะครับ ปอกแป๊กๆบนหลังคานี่เลย บนผ้าฟลายชีทนี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือเปล่าสักครู่หนึ่ง ต้องคอยติดตามกัน ถ้าตกเบาๆเนี่ยอาจจะนอนได้นะครับคืนนี้ ถ้าตกหนักเนี่ยผมสองคนต้องรีบอพยพนะครับเพราะว่าที่พักเนี่ย ไม่ได้สร้างมาเพื่อจะรองรับน้ำฝนนะครับ นอนก็นอนพื้นนี่เลย ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยจะเปื้อนได้แล้วก็อาจจะโอ้โห นอนไม่ได้นะครับในคืนนี้ บริเวณรอบๆนี่ ล้อมไม้ไผ่ ก็มีช่องว่างครับก็ไม่ได้ ปลอดภัย 100% นะครับแบบนี้แค่ล้อมไว้ให้รู้ว่าเป็นที่พักอย่างเดียว นี่เลย ตอนนี้เริ่ม มืดแล้วนะครับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วดันมีฝนมาอีกว่าจะรอดหรือเปล่า ก็โอเคนะครับก็มีตาลกับผมปรึกษากันว่า สักครู่เนี่ย จะใกล้ๆมืดนะครับเดี๋ยวตาลกับผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่า คืนนี้ถ้าฝนตกหนักเนี่ยโมนอนไม่ได้นะครับในป่านี้ นี่ที่พักมุมสองคนก็แค่นี้เลย นอนพื้นแบบนี้นะครับ โอ้ยไม้ไผ่ที่สับฟากก็ไม่มี มีแต่พวกลำเล็กๆนะครับก็เลย สับฟากไม่ได้แล้วก็เนื้อมันหนาด้วย ปล้องมันหนานะครับ เดี๋ยว ดูสถานการณ์ก่อน พอเดินทางจากนี้ไปบ้านอีกไกลนะครับ นี่ไฟอะไรก็มอดหมดละ โห ลมอย่างแรงเลย ก็เมื่อกี้ตรงที่พักของผมกับตาลเนี่ยลมอย่างแรงนะครับ แล้วก็ กลัวฝนตกด้วยก็เพราะว่า บนฟ้าแล้วมันไม่มีดาวเลยมันมืดครึ้มเลยนะครับ มืดกว่าตอนเย็นๆมากเลย แล้วก็ที่พักของผมไม่ค่อยปลอดภัยด้วยถ้าฝนตกเนี่ย โอ้เปียกกันสองคนแน่นอนเลย ก็ พวกผมเลยตัดสินใจว่าปรึกษากันนะครับว่าเดินทางกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย ผมสองคนนี่จะเปียกนะครับ ไม่มีเสื้อผ้าที่หนาๆด้วย วันนี้ก็ ใส่เสื้อตัวเดียวนะครับ เสื้อแขนยาวอย่างเดียวข้างในไม่มีเสื้ออะไรเลย ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าแล้งแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมฝนจะตกนะครับ เมื่อเช้าเมื่อกี้ก็ตก ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคืนนี้ถ้าตกเนี่ย อาจจะอยู่กันไม่ได้ครับ แล้วก็เนี่ยลมแรงด้วยข้างบน ก็ตรงที่พักของผมสองคนก็ลมแรงนะครับ ก็เอาที่ปลอดภัยไว้ก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องเน้นความปลอดภัยของผมสองคนไว้ก่อน เพราะจะได้ไปเข้าป่าที่อื่นได้สะดวกกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ เพราะถ้าเจอฝนเวลา หน้าแล้งเนี่ยถ้าฝนมาชุดหนึ่งเนี่ยมันจะหนาวมากครับร่างกายปรับตัวไม่ทัน ก็โอเค คลิปนี้ผมกับตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สามารถรับชมและเป็นกำลังใจให้ผมกับตาลได้ในช่อง JomYoot แล้วก็ช่องอวตารนะครับ อย่าลืมไปกด subscribe ให้ตาลด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม JomYoot ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ